สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูว่าเราจะใช้อะไรบ้างในการเริ่มทำงานไฟเบอร์กลาส เริ่มจากต้นแบบที่เราปั้นขึ้นเอง หรือจากชิ้นงานที่เรามีอยู่ก็ได้ เรามาทำเป็นแม่พิมพ์ และหล่อเป็นชิ้นงานไฟเบอร์ เริ่มจากชุดหล่อไฟเบอร์เลยครับ ชุดนี้เรามีจำหน่ายแล้วนะครับ เริ่มจากวัสดุกันติดที่ใช้ อันดับแรกคือแว็กซ์ใช้ทาบนต้นแบบ และแม่พิมพ์หลายๆครั้ง แล้วเช็ดออกเพื่อให้ซึมเข้าไปในผิว ต่อไปเป็น พี วี เอ เป็นของเหลวใส ทาหลังจากลงแว็กซ์ให้ทั่ว แล้วรอจนแห้ง gel coat เราทาเป็นผิวชิ้นงาน ผสมกับตัวม่วง โมโน และสี สุดท้ายผสมตัวทำแข็ง เราชั่ง gel coat ผสมกับโมโน คนให้เข้ากัน แล้วหยดตัวม่วง ผสมสี สุดท้ายผสมตัวทำแข็ง แล้วคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ทาไปบนต้นแบบหรือแม่พิมพ์ สร้างเนื้องานด้วยเรซินไฟเบอร์กลาส ผงทัลคัม โดยชั่งเรซินผสมผงทัลคัมและสี ผสมตัวทำแข็ง ทาต่อจากชั้น gel coat เสริมแรงด้วยใยแก้ว แปะใยแก้วต่อจากส่วนผสมเรซิน แล้วทาเรซินทับ นอกจากนั้นก็จะมีอะซิโตน เราเอาไว้ล้างแปรงและอุปกรณ์ แปรงเอาไว้ทาเรซิน gel coat มีแก้วผสมไม้คน กระดาษทรายสำหรับขัด และถุงมือยาง ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ก็สามารถซื้อลูกกลิ้งเหล็กสำหรับรีดไล่ฟองอากาศได้ ถ้ากำลังเริ่มคิดอยากจะทำ เริ่มจากชุดนี้เลยครับ ชุดเล็กๆราคาไม่แพง ลองหัดทำกันดูครับ สำหรับการสั่งซื้อสินค้าและขอคำปรึกษา ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ